สวัสดีค่ะ วันนี้โนตจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิตอล 4.0 นะคะ แอปเดียวที่รวบรวมความสะดวกสบาย ความบันเทิง entertainment ต่างๆ ให้กับทุกท่านในแอปเดียวเลยก็คือแอป TrueID นั่นเองค่ะ นกเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงเคยใช้งานแอปพลิเคชัน TrueID กันมาแล้วนะคะ แต่วันนี้นกจะมาแนะนำสิทธิพิเศษและวิธีการใช้งานเพิ่มเติมของแอป TrueID กันค่ะ เริ่มใช้งานครั้งแรกกดล็อกอินแล้วใช้ Username Password TrueID ของคุณเพื่อเข้าสู่ระบบ หากคุณยังไม่มี TrueID ลงทะเบียนได้เลย สมัครฟรีไม่จำกัดเครือข่าย เพียงกดสมัครสมาชิกตั้ง Username และ Password กดลงทะเบียนเรียบร้อยค่ะ เข้าสู่หน้า Discovery พบความหลากหลายความบันเทิง และสิทธิพิเศษที่คลิกดูได้เลย หรือสะดวกยิ่งขึ้นคลิกที่ปุ่ม Universe แล้วสไลด์ไอคอนต่างๆ เพื่อเลือก ดูหนังระดับพรีเมียม HD ทั้งไทยและต่างประเทศ ทีวีโชว์ Asian Series สารคดีมีให้ดูกันเต็มอิ่ม ดูทีวีช่อง True TV สดครบครัน ทั้งช่องคุณภาพจาก True Vision ช่องทีวีดิจิตอลและทีวีดาวเทียม และสามารถดูตามกลุ่มช่องที่คุณชื่นชอบได้ ดูบอลดูสดฟุตบอลลีกดังระดับโลกทั้ง 7 ลีก 5 ถ้วย รวมถึงฟุตบอลโลกปี 2018 ที่คอบอลไม่ควรพลาด ฟังเพลงไทย สากล เกาหลี และสุด Exclusive กับเพลงที่หาฟังได้ที่นี่ที่เดียว พิเศษลูกค้า TrueMove S ฟังเพลงฟรีไม่เสียค่าเน็ต พร้อมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ทั้งบันเทิงกีฬาที่กินที่เที่ยว เกม สาระดีๆ มากมาย ทั้งหมดนี้คือความ Exclusive ของคอนเทนต์ที่คุณจะได้พบใน True ID Unlimited HD นอกจากความบันเทิงต่างๆ แล้วยังมีฟังก์ชันสิทธิพิเศษที่รวมโปรโมชั่นจาก True U ทั้งส่วนลด ร้านอาหารช้อปปิ้ง ท่องเที่ยว ดูหนัง โดยสามารถเลือกปุ่ม Near Me เพื่อค้นหาสิทธิประโยชน์ใกล้ตัวคุณ คลิกเลือกโปรโมชั่นที่คุณชอบแล้วกดรับสิทธิ์ได้เลย ฟังก์ชันจ่ายเงินทำให้มือถือใช้แทนกระเป๋าสตางค์ได้ด้วย True Money Wallet หลังกรอกข้อมูลและเติมเงินแล้ว คุณก็สามารถใช้บาร์โค้ดบนมือถือ จ่ายแทนเงินสดได้ที่ 7-Eleven True Coffee และร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ True Money Wallet หากต้องการเช็คข้อมูลส่วนตัวของคุณ ให้กลับไปที่หน้า Discovery และดึงแถบด้านบนลงมา เพื่อเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ในหน้านี้ ระบบจะแสดงทุกบริการ True ของคุณ พร้อมยอดค่าบริการ สถานะการชำระเงิน และสามารถจ่ายบิลได้ง่าย ๆ ในหน้านี้จะแสดง True Point ที่เรามี True Point นี้มาจากที่เราชำระค่าสินค้าและบริการของ True True Coffee ซื้อสินค้าที่เซเว่นทุก 25 บาทได้ 1 point เข้าใช้งานแอป True ID 1 วันได้ 1 point สำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดเบอร์ TruemoveH ได้ทันทีค่ะ 50 point True ID วันนี้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store นะคะ วันนี้นกจะพาทุกๆคนไปใช้ True Point กันเลยค่ะ เรามาถึงเซเว่นสาขา7ยอดกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อของโดยที่เราไม่ใช้เงินสดกันเลย แต่ว่าเราจะใช้ True Point นะคะในการซื้อของกันอันดับแรกนะคะ เราต้องเข้ามาดูใน True ID ของเราก่อนนะคะ ว่าเรามี Point อยู่เท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรให้เราแลกในเซเว่นกันบ้าง ลากลงมา มีของเยอะแยะเลยเดี๋ยวนกขอแลกแป๊บนึงนะคะ นี่มีของเยอะแยะเลยนะคะ นกแลกข้าวผัดนะคะ ใช้แค่ 27 คะแนนนะคะข้าวผัด ข้าวผัดแล้วนะ1อย่างแล้วนะ เอาอะไรต่อดี เอาอะไรต่อดีนะคะ
เกี๊ยว29คะแนนนะคะเอามาของกินเล่นบ้างนะคะเอาเป็นถั่วโกแก่นะคะถั่วโกแก่นะคะ ถั่วแล้วไปที่นมบ้างนะคะนี่แลกนมนะคะ27คะแนน
แล้วตอนนี้เราก็ได้ของครบหมดแล้วนะคะไปเราไปเลือกของในเซเว่นกันดีกว่าค่ะ ตามมาเร็วตามมา โอ้มีครีมเภสัชนะคะ อันนี้เก็บกดมาจากอดีตนะคะ คืออยากเรียนเภสัชแต่ว่าเรียนไม่ได้ ก็ใช้ครีมเภสัชไปแล้วกันเนาะ ไปหลังจากได้ครีมละเรามาหาของกินกันดีกว่า
เมื่อกี้เรากดอะไรกันไว้นะ
อุ้ยเจอเล ชอบกินเลอ่ะ ไม่ได้กดแต่ก็เอาเลแค่ออเดิร์ฟแต่ love อ่ะ all day นะคะ
วิเจอถั่วแล้วเจอถั่วแล้วไม่เร็วเมื่อกี้นะคะเราเจอโกแก่อันนี้ที่เรากดไว้นะคะพอย ผ่านแล้วนะคะ อุ้ยข้าว
ตรงหน้าตู้จะมีบอกไว้ว่าใช้แอป True ID นะคะแลกฟรีได้เลยนะคะ คือ 27 point นะคะ มีให้เราเลือกนะคะ ข้าวผัดหมูกับข้าวไข่เจียวเนาะแต่ว่านกจะกิน ข้าวผัดหมู
ตามมาต่อค่ะ เรามีข้าวผัดแล้วเราไม่เอามาม่านะคะ โอเคมาเจอนมมี นมของเรานะคะจะเป็นตัวนี้นะคะเมจิ27 บาทเลยนะเราใช้ True Point นะคะ จะมาต่อไปคำหนึ่ง
ติดน้องอยู่ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ ให้น้องเขาเลือกก่อนเนาะ อุ้ยน้องหยิบเกี๊ยวซ่าเหมือนเราเลยนะคะ นี่เหมือนกัน เกี๊ยวนะคะ เราได้เกี๊ยวของ CP แล้ว อันนี้ 29 point เมื่อกี้ทำอะไรกันเอ่ย เห็นหยิบวางหยิบวางทำอะไรกันเอ่ย
อ๋อ
อ๋อเจ้าเกี๊ยวซ่าเหรอ เมื่อกี้เห็นหยิบกันอยู่เกี๊ยวซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ หยิบของหนูออก
หยิบของหนูออก
ไม่อะ
ไม่เอา
ไม่เอา
ตังเรา
เอางี้เอางี้เอางี้ เราใช้ True ไหม ใช้ True ไหม
ใช้ครับ
ใช้ เคยใช้แอป True ID ไหม
เคยครับพี่
เคยไหนไหนหยิบหยิบหยิบให้พี่ดูหน่อย
หยิบ True ID ให้พี่ดูหน่อย เฮ้ยเอาเหอะเอาเหอะเชื่อพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเอา True ID มาดูเอา True ID นี่ True ID นะคะ นี่เห็นไหม
นี่เราจะเอาอะ point เนี่ยแหละมาซื้อของบ้างนะคะ พวกนี้ค่ะเราใช้ point อะแลกแทนเงินสดซื้อได้เลย 29 แล้วก็กดรับคูปองปุ๊บนะคะ พอเราได้คูปองแล้ว มันจะมีเราก็มาเช็คตรงนี้ My คูปองนะคะ เห็นไหม 29 ตอนเราไปชำระเงินนะ เรากดอันนี้ให้กับพนักงานคิดเงินได้เลย เห็นไหมใช้ True Point ง่ายๆ แบบนี้ง่ายไหม
ง่ายครับ
ค่ะ ทุกเดือนนะ สินค้าของเซเว่นน่ะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ยังไงอย่าลืมเอาแต้ม True Point มาใช้แลกนะ ไม่ต้องใช้เงินสดด้วยง่ายๆ สบายแบบนี้เนาะ
ฟรีเลย
ฟรีเลยโอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาชำระเงินกันดีกว่านะคะด้วย True ID ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้พี่จะชำระผ่าน True ID หมดเลยนะ ใช้ True Point นะคะใช้ True Point นะคะ แล้วก็มาดูที่คูปองนะคะ นี่ของที่เราจะได้ฟรีไม่จ่ายเงิน
ช่วงนี้เราก็รอพนักงานเซเว่นนะคะ มีเอ็มฮะ
ตอนนี้มีเลยหนึ่งอันนะคะที่ไม่ได้ใช้ True Point แต่นกก็ไม่มีเงินสดอยู่ดีนะคะ เราดูว่าเราจะชำระยังไงกันนะคะโอเคนี่ True ID เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะใช้เป็น True Wallet เอานะคะ เราจะให้น้องคิดเงินกันนะคะ มาให้น้องโชว์โอเคง่ายๆ เห็นไหมคะ มี SMS มาแล้วว่าเราใช้เงินจาก Wallet นะคะ ไม่พกเงินมาเลยวันนี้ แต่ว่าจะอิ่มจากในเซเว่นกัน ตอนนี้เราก็ได้สินค้านะคะจากเซเว่นโดยที่การใช้ True Point ในการซื้อสินค้าแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ True e-Wallet นะคะในการชำระเงินโดยที่เราไม่ได้ใช้เงินสดเลยเห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้ทุกคนอย่าลืมโหลดแอป True ID มาใช้งานกันนะคะแอป True ID นอกจากจะมีสิทธิพิเศษแลกซื้อของจากเซเว่นแล้วนะคะ ยังสามารถดูหนังฟังเพลงนะคะ และที่สำคัญเดือนนี้นะคะ สามารถรับชมฟุตบอลโลกฟรีอีกได้ด้วยนะคะ อย่าลืมโหลดกันด้วยนะคะ วันนี้นกขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย